มีเงินก็อย่าเป็นทุกข์เพราะเงิน มีบุตรภรรยาสามีก็อย่าต้องเป็นทุกข์เพราะบุตรภรรยาสามี มีเกียรติยศชื่อเสียงก็อย่าต้องเป็นทุกข์เพราะว่าเกียรติยศชื่อเสียง มีอะไรก็อย่าต้องเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้นนั่นแหละ คือมีธรรมะเข้ามาป้องกันเอาไว้ เมื่อใดยึดถือเมื่อนั้นเป็นทุกข์เมื่อใดไม่ยึดถือเมื่อนั้นมันไม่เป็นทุกข์ เมื่อใดยึดถือเมื่อนั้นจิตมันวุ่นวายรกรุงรังเป็นทาสของไอ้สิ่งที่ยึดถือ เมื่อไรเราไม่ยึดถือในจิตไม่ไปยึดถืออะไรเมื่อนั้นจิตมันเกลี้ยงมันว่างมันไม่ไปยึดถืออะไร มันก็เป็นอิสระเป็นไทยแก่ตัว